สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเพราะว่าผมไมค์คอนเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Left 4 Dead นะครับมาต่อกันเลยนะครับจาก part ที่แล้วเนาะ part ที่แล้วเราเล่นอะไรนะด่าน Dead Air ใช่ไหม รอบนี้นะครับเราก็จะมาเล่นด่าน Blood Harvest นะครับตอนนี้มันเหลือกี่ด่านเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยเป็นแคมเปญส่วนเสริมเหรองั้นแสดงว่าอันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายใช่ไหม ไม่เป็นไรงั้นเรามาเล่นด่าน Blood Harvest กันต่อเลยละกันนะครับ ไป เราก็เริ่มกันเลยละกัน โอ้โห ป่าแม่งโคตรน่ากลัว เป็นอุทยานใช่ไหมเนี่ย โอ้ย
The emergency band was talking about a military outpost just north of here.
โอ้ น่า กลัวชิบหายใครจะมาเดินวะ น่ะ
Yeah, I heard that too.
เอ้ยได้เล่นเป็น ฟรานซิสนะครับ
We just need to find the train tracks and then follow.
โอ้โห part ที่แล้วนะถ้าใครได้ดูนะครับนะ
Yeah.
แหมฟรานซิสผู้ใจบุญ นะครับ <laughs> ทำไมมันแหลกๆแปลกๆวะหรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น
Let's do it.
เหมือนมันจะโหลดผีนะครับ อุ้ย เริ่มมาก็เจอเลยเริ่มมาก็เจอเลยวายโอ้โหวิ่งตัดหน้ากูอุ้ย อุ้ยแม่งแหลกชิบหายเลยแถวนี้ทำไมมันแหลกจังวะ อุ้ย ไปครับไปครับไปครับไม่รู้ต้องไปทางไหนวะไปทางขวามั้งอุ้ยถอยไปอย่ายุ่งยุ่งกู ยุ่งกู อุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยหลังก็ตีหลังก็ตีโอ้ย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 ชิบหายแล้วเยอะเกินเยอะเกิน ไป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 เอ๊ยอย่ายุ่งกับกูดิ เอ้าเดี๋ยว Smoker อยู่ไหน Smoker อยู่ไหนมองไม่เห็น แม่ง บอกว่าไอ้พวกนี้จะไม่ตื่นนะ เดี๋ยว ไปไปไป อุ้ยสะพาน นี่ไงสะพานที่เห็นในต้น map นะต้น part นะ โอเค เข้าไปไหนวะ อุ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร
I'm gonna need these.
มีหรือเปล่า
Nice place.
ไม่น่ามีอะไร นั่นใครทำอะไรพัง มันกระตุกแปลกๆนะครับคุณผู้ชมว่าไหม อุ้มแรมอุ้มแรมโอ้ยแม่ง มาได้ไหมมาได้ไหมมาได้ไหม มา โอเคครับ ทางไหนว่า ทำไมมันเหมือนใน Team Fortress เลยวะ <laughs> ทำไมสถานที่แบบนี้มันเหมือนคล้ายๆใน Team Fortress เลยวะ
Finally.
อุ้ย
I got something.
safe house ไปเลยครับอ้าวถึงแล้วเหรอ ก็ถึงไวจังโอเคครับมาเลยมาเลย
Quit pissing around and get in here.
เข้ามาเข้ามา
Hey, this is just getting fun.
เยี่ยม เอามึงยิงอะไร อยากยิงขนาดนั้นเลยใช่ไหมเอาได้ไป อยากยิงขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะเอ้ยไอ้เหี้ย ถอยไปวัยหนุ่มจะเดินเฮ้ยชิบหายแล้วมันเยอะเกิน แข่งไว้ reload นานด้วย ทางนี้ไปได้ไหม ไอ้ทางนี้มันไปไหนไอ้หน้าต่างเนี่ย
There's the tracks.
อ๋อโอเค อุ้ย Boomer โอ้โหหน้าเหลืองเลยกู หน้าเขียวเลยมองหาอะไรไม่เห็นเลยเอ้ย เดี๋ยวกูต้องไปไหน มองหาอะไรไม่เห็นเลยเอ้ย มันขึ้นมาไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นวัยรุ่นจะไป ยิง Smoker เอ้าอะไรอ่ะโดนตรงไหนอ่ะอ๋อโอเคอ่ะต้องออกสดใสก็ต้องลงยังไงก็ต้องลงไปอยู่ดีนะครับนะ เอาลูอิสมึงล่วงได้ไงวะ อ่ะเพื่อนลุกยังโอเคให้เพื่อนฮิวก่อนไหม ต้องไปไหนวะกูเดี๋ยวนะต้องไปตามแสงสว่างนะครับ นี่ เตรียมตัวปะทะกับฝูงซอมบี้กูไม่ชอบเลย ไปลุย โอ้โหมาเป็นขบวนเลยอันนี้เฮ้ยอันนี้ยิงง่ายครับทางแคบยิงง่ายครับทางแคบ ขึ้นมากัน ต้องขึ้นไหมวะถูกไหมวะไม่รู้อ่ะ ขึ้นมาเถอะเพื่อนขึ้นมาเถอะเพื่อนขึ้นมาเลยเพื่อนขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เอาอะไรอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า รอไปทางนู้น แล้วกูไปผิดทางวะทำไมมันไม่ขึ้นมาวะ ใช่เปล่าวะเดี๋ยวลองเดินเดินเดินดู โอ้ยชิบหายแล้วไอ้ Smoker ไอ้ฮา อุ้ยอุ้ย โอเค อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ exit เจอแล้วนะครับ งั้นแสดงว่ามาถูกทางที่จริงเรามาด้านล่างก็ได้นี่หว่า เฮ้ยโอ้ขอบคุณมากเพื่อน เยี่ยม ถ้ามาแบบนี้ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะครับด่านเมื่อกี้ไม่อย่างแหลกเลย เฮ้ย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 ว้าวดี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  อันนี้ขึ้นไปได้ไหม เฮ้ยมันจะปาของ อ้าว เออ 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 อย่าบัง ถอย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 ลงถอยลงมาครับถอยลงมา เป็นยังไงล่ะเจอสูตรถอยเข้าไปนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันก็ทะลุลงไปได้เนาะมึงล็อกเหรอมึงล็อกเหรอมึงล็อกเหรอ Smoker แม่งร่วงลงมาพอดีด้วยนะ เฮ้ย Boomer ไอ้ห่าเอ้ย Boomer แม่งหน้าเขียวอีกแล้วกู เฮ้ย Hunter ไอ้ห่าที่กูเห็นนะ เลือดกูเหลืองไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อย ไปเรารีบไปดีกว่า ยังไงวะเดี๋ยวนะอ๋อโอเค ขอบคุณมากเพื่อนผมไม่ต้องให้ยากูขนาดนี้ก็ได้นะ เฮ้ยไอชิบหายมี witch เหมือนได้ยินเสียง witch เอาแล้วกู มึงขึ้นมา มึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิ เสียง witch อีกแล้วแม่งกูแล้วปวดหัวเลย นั่นไงไอ้ witch อะไอ้เหี้ยอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน
Witch is getting pissed.
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงฐานทัพลับของเรา ศูนย์
Come on, lady. You got a death wish?
เข้ามาโอ เค
Leave that witch alone.
โอ้ยมึงจะปลุกวิทหาป้ามึงอ่ะ เอ้ยหาเอ้ย มา โอ้ย มึงไม่ให้กูไปดีๆสักทีวะ แกกำลังจะได้ไปอยู่แล้วแม่งเอ้ยโอ้ย ติดแม่งรับเลย ไม่ได้นะครับนะตัววิชนี้แม่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะ อ่ะไป
Reloading.
ซ้ายซ้าย โอ้โหเต็มกระเบือ เยอะแยะเลยตรงนี้ ไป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 พวกมึงไอ้ห่า เอ้ย ไปไปไอ้พวกเวน อืม อืม อืมไอ้อะไรมึงจะมายืนอะไรเก๊ๆกันตรงนี้ฮะ เออ
Reloading!
ยังไม่ตายยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ เอาอีกแล้ว witch ทำไมมันมาบ่อยจังวะ อย่าไปปลุก witch อีกนะมึง
Bet we can get to the tracks from that building.
งั้นเดี๋ยวงาน เข้า เฮ้ยนี่อะไรอ่ะประตู หลังเข้าอาคาร วิยา เอาอีกแล้วเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Smoker นี่ Smoker ตกใจนึกว่า witch นึกว่า witch นึกว่า witch
Grabbing pills.
นี่อะไรทางลัด มึงทางดีๆมีไม่มาแม่งพังทางหน้าต่างเข้ามาอะไรไปทางตรง เฮ้ย Boomer กูเห็นนะ
Hunter!
Hunter ว้าย เอ้ย เอ้ยแม่งชอบมาตอน reload ระเบิดอะไรพวกนี้เลยกระสุนอะไรพวกเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ดิไม่มีพวกระเบิดเลย เฮ้ย โอ้โหด้านหลังก็มีเหรอโอ้ยไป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 กันดีกว่า โอ้ยไอฮาอย่ามายุ่งกับกู ต้องไปทางไหนวะ
You know, I bet we can knock that bridge down.
อะไร ห้องอะไรเอ่ย เครื่องปั่นไฟด้วย
Ammo here!
ศูนย์เก็บ
Grabbing
เอาทำหน้าต่างพังอีกอะไรมึงอะไรอะไรมึงอะไรมึง
Grenade!
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะเตรียมตัวปะทะกับฝูงซอมบี้ด้วยการชนเหรอ ชนอะไรอ่ะ อ๋อเนี่ยเหรอ เฮ้ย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 อะไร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 ทำไมมันเลื่อนอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ย เอ้ยเอาชนสะพานพังเลยเอา ชิบหาย อะไรวะ มันให้กูทำอะไรเนี่ย ทำไมมันมาลุมตอน reload วะเดี๋ยวนะอ้าวแล้วมึงปีนไปทำไมไหม โอ้ย กูกำลัง reload ไอเวน เดี๋ยวกู เดี๋ยวเจอเดี๋ยวก่อนโอ้โหแม่งมี hunter อีกแม่งมี hunter อีกเยี่ยมเพื่อน กูขอฮิวก่อนได้ไหมไอ้ซอมบี้เอ้ยเอ้ยกูไม่ไหวกับพวกมึงแล้วนะเว้ย เอ้ยเอ้ย ไม่แล้วยังไงอ่ะ อ๋อสะพานสะพานสะพานเฮ้ยอย่ายุ่งสิ ไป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  โอ้โห Smoker เดี๋ยวนะทำไมเขาไม่ขึ้นมากันวะ มันเป็นเพราะอะไรวะ โอ้ย Boomer โทษทีเพื่อน What the hell are you doing Francis โทษทีเพื่อนกูไม่ได้ตั้งใจ ขึ้นมาสักทีสิว่าแม่งได้รับรางวัลสอง ครั้งเลย
Safe house ahead!
Safe house อยู่นี่โอเค
Come on, come on, everyone in here!
เข้ามาสักทีสิวะ เยี่ยม
Rock and roll!
Rock and roll ไป พวกมึงเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ยิงแม่งเอาดาบหมดอะมึงอย่ามายุ่งวัยรุ่นจะเดิน อุ้ยไอ้ที่ยิงมันดีว่ะ เฮ้ยอะไรอะทำไมมันต้องมาลุมอะไรตรงไอ้เอ้ย
Hey, let's check out the barn.
ไปเช็คในนี้ดีกว่า อะไร มันถึงบอกให้กูเช็ค
Reloading!
อะไรเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีบันไดด้วยนี่หว่า เออลองปีนตามเพื่อนไปดีกว่า อะไร
Grabbing pills.
ริชาร์ดสันแอตแลนติก ชิบหายแล้ว
Watch your ass!
เว้นระยะห่างครับเว้นระยะห่างเว้นระยะห่างเว้นระยะห่าง โอ้โห กูจะหลบอยู่แล้วแม่งเต็มตีนเลย วาย Hunter เอ้ย โอ้โหเต็มเลยตรงนี้เต็มเลย เฮ้ยมันมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห
Cover me.
เดี๋ยวต้องฮิวเลยอันนี้ต้องฮิวเลยอันนี้ต้องฮิวเลย โอ้ยแม่ง ยอด รอดมาได้ยังไงวะกู ถ้าไม่มีเพื่อนๆยิง ให้นี่แม่ง
There's a pipe bomb over here.
ว่ากูเจ๊งแน่ๆ ต้องไปสะพานนั้นหรือเปล่าวะ ไม่ต้องลุกมึงอะ ตรงนี้อะไรเนี่ยมาอยู่ในกา คือ Hunter เหรอ Boomer มึงไม่ต้องเลย กระจกกระจกแตกหมด เฮ้ยไปทางนู้นไป โอ้โห โอ้โห โอ้นี่มันอะไรเนี่ย เชี่ย
Holy shit.
โคตรน่ากลัว มีอะไร ใต้บันไดเหรอไม่มีอะไร โอ้โห
Look out!
โอ้ยปืนนี้ดีว่ะลูกซองเนี้ยผมชอบมากเลยมันยิงรัวๆได้เลย นะครับ เก็บระเบิดก่อนเนาะ
Crap in the system.
เฮ้ยมึงมาไงตกใจหมดเลย ไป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  อุ้ยชิบหายมันจะตกแมปแล้ว มันจะตกแมปเดี๋ยวออกก่อนออกก่อนออกก่อน อย่ามายุ่ง มันแสดงว่าน่าจะผิดทางครับต้องไปยังไงวะ เอ้า เดี๋ยวพวกกูต้องไปทางไหน เอ้าโซอี้มึงอะไรอีกเนี่ย โอ้โดนดึงไปเดี๋ยวนะแล้วจะไปยังไงวะ
Reloading!
เออ หรือต้องเลี่ยงมาทางนี้ไม่ใช่ จะไปต่อยังไงวะแต่โอเคผมรู้ว่ามันต้องมาในมันต้องมาในบ้านหลังนี้แน่นอน เฮ้ยแม่งจะร่วงลงไปแล้วล่ะ แต่บ้านนี้ขึ้นได้อีกไหม
Up the stairs.
อ๋อขึ้ นได้อีกเว้ย อ๋อ ผมก็งงว่าว่ามันต้องไปทางไหนต่อ <laughs> ผมต้องงงนะเนี่ยถ้าใครจะเล่นด่านนี้นะแล้วจะดู walk through นะครับนะลองดูก็ได้นะผมก็มั่วๆมาเหมือนกันนะ
Through here.
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไอเวน ไปครับไปครับ ผ่านเหรอ ผมก็งงว่าว่าบ้านหลังนี้มันมีกี่ชั้นกันแน่ วะ
Run for the train car!
ไอห่าเอ้ย hunter ไอ witch ไม่ยุ่งกูไม่ยุ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Stop.
มึงมาดิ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอเวน ว่ากูจะไม่โดนแล้วนะไอห่าเอ้ย
Thanks. Oh, yeah.
เอ้ย
<sighs> I feel pretty crappy.
ยาอยู่ไหน เดี๋ยวหายาก่อน แป๊บนึงขอฮิวก่อน
Wait up, I'm healing.
รอก่อนกูฮิว โอเค มาปิดเลยปึ๊บอ้าวโอเคครับ
Hell yeah!
เฮ้ยด่านสุดท้ายแล้วเหรอด่านลงนาโอเค จัดไปครับอ๋อเมื่อกี้นะครับมันขึ้นคำแนะนำอยู่นะครับว่า witch คือถ้าเจอ witch ก็ให้มองไปรอบๆนะครับกูเล่นมาตั้งนานแล้วแม่ง <laughs> เล่นมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะรู้อะไรตอนนี้วะ โอเคกระสุนพร้อมยาพร้อมระเบิดพร้อมโอเคด้านนอก พวกมึงอะ ไปทางนู้น
Let's get up that ladder.
เก็บอะไรวะตัวเนี้ย เฮ้ย hunter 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 เอ้ยมึงอย่า กลัวเสียงอะไรมันไม่เหมือนซอมบี้ทั่วไปเลย อ๋อนี่ไงเราต้องมาทางนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี่ไม่ใช่เพื่อนกูที่ขึ้นบันไดมา มึงยังไม่ตายอีกวะ อะไรเนี่ยคำเตือน
The honest to God military.
อ๋อ อันนี้มันพื้นที่เขตทหารนี่วะ มันพื้นที่เขตทหารนี่วะ แล้วกูต้องวิ่งลงไปเลยเหรออ่ะวิ่งก็วิ่งเว้ย ลงนะ มองเห็นยากด้วย โอ้ยโอ้ย คือให้กูได้ฮิวเสร็จก่อนเถอะลักโอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันคืออะไร รถเหรอ แทรกเตอร์
Reloading!
เฮ้ยเสียงอะไรวิทยุ เสียงวิทยุเมื่อกี้มันได้ยินเสียงวิทยุ ไหน โอ้นี่ไง
Hello?
ฮัลโหล
I'm healing!
โอเคเดี๋ยวเราเรียกกำลังเสริมมานะครับ
Ooh, oh. Ammo here!
เรียกหน่วยกู้ภัยมาเลย
Roger Dodger.
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว ระเบิดเถิดเทิงได้เลยเตรียมช่วยเหลือกำลังมาป้องกันตัวเอาไว้โอ้โหกูปิดประตูก่อนเลย ดูก่อนนะ โอ้โหโอ้โห โอ้ย Hunter เหรอ ทีมช่วยเหลือกำลังมาเหรอเดี๋ยวนะลองขึ้นชั้น2ดูก่อนนะเผื่อมีอะไร เฮ้ย Hunter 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 โอ้โห ไหนว่ากำลังเสริม มายัง โอ้โหผนังพังโอ้โห ยังไง ยุยังไง เฮ้ยชิบหายแล้วมันมา Charger Charger เอาติด ติดอะสิ โอ้ยกูจะเข้าบ้านแม่งก็เสือกตีกูออก แม่ง เอาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันบ้านใครวะสรุปแล้วเนี่ยที่กูมาอยู่เนี่ย <laughs> นี่มันบ้านใครวะ แล้วพวกกูต้องไปไหนวะสรุปแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะเอ้ย โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ ให้กูได้รีกระสุนทอนเถอะครับผมขอร้องล่ะ โอ้ยเยี่ยมไปเลย ไหนกองกำลังเสริม นี่อะไร อะไร
Reloading!
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่ชอบเลยตัวนี้ โอ้มันอยู่ตรงกูนี่แหละ โอ้ย Boomer ก็มึงก็ด้วยเนาะ มึงไม่ต้องทำอะไรแล้ว
The truck's here, let's go!
Run!
เฮ้ยนั่งไงรถมาแล้ว เยี่ยม เฮ้ยมึงจะไปไหนแล้ว จอดสิ อะไรเนี่ยขับไปไหนเนี่ยมาเฮ้ยขึ้นแล้วเอ้ยเอ้ยแม่งไอ้ฮา ลูอิสลูอิสมึง โอ้ โอ้ เอ้ย โอ้ลูอิสทำไมมึงถึงอย่างนั้นวะนะเพื่อน มึงมาสิ เดินมา กูขอร้อง ขอแค่เดินมาก็เป็นพอ เออเว้ย เอ้ย หรือว่าที่จริงแล้วกูต้องมายืนรอหน้าบ้านว่าไอ้กูก็อยู่หลังบ้านเลยมันก็เลยวนอย่างนั้น เออ กดปิวเลย <laughs>